4กล่องผ่านไป
มึงแค่แข็งอีกกูซัดหน้ามึงอีกอะเพื่อน
อุ้ยสวยอยู่
กล่องที่5
ไอ้รอบเนี้ย ไม่มีอะไรเลย กูเปิดไป15กล่องอะพงกูแม่งไม่ได้เหี้ยอะไรเลย
อันนี้50 กล่อง
กล่องทองไม่ออกสักกล่อง เออ กูแบบโอ้
หวังว่าจะไม่เกลือ อือ
ผมไม่ใส่แว่นเอ้ยไม่ใส่แหวนนี่หว่าแหวนนำโชคไม่ได้ใส่ จบแล้ว ขอสักรอบ จะได้จบเออ มา
ไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ ลองดูค่า
เอ๊ะ
5กล่องกูไม่15กล่องกูไม่มีทองออกมึงเตรียมตัวเลยมึง
เอ๊ะ เอ๊ะ10กล่องไปแล้วเรียบร้อยไม่มีเลย
เออ กู15ดูซิจะทำสถิติได้เปล่า เฮ้ย15ดิพงษ์เออ เหมือนที่กูเปิดไง15กล่อง
11แล้ว1213มา14 เออไม่มี
หืม
ดูค่ากล่อง15ในกล่อง15 อยู่
อ่า 15เนี่ยของ15ของเพื่อนแล้วนะเนี่ย
เออ เออเดี๋ยวมึงดู เดี๋ยวรู้เลยเรียบร้อย ภาพเดียวกับกูเลย15กล่องเลยสัส แล้วกูไม่มีปัญญากดต่อแล้วด้วยเพราะแม่งมีอยู่แค่นั้นตัวกูอะศูนย์แล้ว <laughs> จงดูค่าพง
16 16แล้ว
ไปใส่แหวนดิ
ไปทำสถิติหน่อยดิ เออมึงไปทำสถิติเดี๋ยวนี้
<laughs>
เราจะมาดูกันนะฮะว่า50กล่องแล้ว เขาจะได้กล่องทองกี่กล่องนะฮะ เอาไม่ได้เลยก็เป็นตำนานอ่ะไป
ยังแต่20กล่องแล้วยังไม่ได้เลย
ไม่รู้
17
เปิดไปเลยสุดท้ายอ่ะถ้ามันไม่ได้สักกล่องมันก็เป็นตำนานไง
8
อุ้ย
นี่ไงมาแล้ว8กล่อง <laughs> ได้ที่กล่องที่19
บูปินไหมเอ้า
อุ้ย
ปิ้น5 อันนู้
ดีเลย
โอ้
ต้องอย่างนี้สิ
ยโอเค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 พง
เดี๋ยว
ตรงนี้สิ
ไหนดูซิดูซิ เรื่องต่อไปเอ้ยพอ
พอป่ะวะ อุ้ยพอดีเลยว่ะพอดีเลยว่ะ
อัพเลย
อัพเลย
นี่ไงขึ้นละ
อื อละ
เลยมาได้ขึ้นชื่อเลย
ไอ้ยะ
ยอ
มีชื่อแล้วมีชื่อแล้ว
เออ
มีชื่อเดียวมีชื่อเดียว
ชื่อสิ
มีชื่อแล้ว
เออเริ่มดังแล้วไง
เริ่มดังมีชื่อแล้ว
20 กล่อง
ชื่อแล้ว
ได้กล่องที่20
ไงล่ะ สัตว์15กล่องกูว่าหนักแล้วนะเจอ20เข้าไปกูยืนขึ้นเลย
ก็แต่คุ้มนะแหละ5ใบเนี่ย
เออ5ใบมันก็คุ้มแหละ กูเนี่ย <chuckles> กูที่ยังไม่ได้เปิดต่อเลย
สโมกก็ดีไป
เออถ้าได้ปืนยิงสโมกก็เอานะ
เหลียเว้ย
อยากได้อยู่
ไม่ใช่ปืนนะเป็นสโมกเนี่ยนะ
ปลาเลย
อุ้ย อีก5ใบ
โอ้ยก็ไม่
please ได้โปรด
โอ้
อ๋อมีแล้ววะวะ
ไป เรียบร้อยของทอง ใช่ไหมกูพูดปุ๊บมาเลยเห็นเปล่า เดี๋ยวได้อีก5
Please
โห
โอ้
โอ้
โอ้ แม่ง คิดคำถาม ใช่ใช่ใช่ เป็น5 2 4 6 8 9 9
โอ้
โอ้ยสาม
เท่ากับเดี๋ยวนะ ไอ้เฮียนี่มา
ปืนไม่ต้องการ อยากไปอย่างอื่นมากกว่า
4 5 2 4 6 8 10 5เดี๋ยวนะ ต่อไปเทิร์น6ใช่ไหมก็เป็น7 8แล้วก็เป็น 9 โอ้โห
สุดท้ายแล้ว มา
ขาด1
ไม่มีหรอก เหลือพอ <chuckles>
เปิดไปเปิดไปเดี๋ยวเปิดแล้วเปิดไป
อืม โอ้
สามสองกระบอก
หมดแล้วล่ะ
แทนที่จะได้ปืนยังสโมกสักกระบอกหนึ่ง
หมดแล้ว ขอลง ขอนี่นะสโมกนี่นะในการ
สโมกอ่ะเอออยากได้สโมกอ่ะ
3ใบยังดีนี่มา มันบอก5ใบพอแล้ว เอาไปเยอะ กูขาดทุนมันบอก เอ้าเปิดผิดกล่อง สุดท้าย now
โอ้
ไม่มีอะไรทั้งนั้น มีแค่นี้
โอ้ย ซ้ำไปเลย
ย่อยไปเลย
โอ้ได้400หน่อยไม่คุ้มเลย ไม่ต้องขอ
เฮ้ยแพลทินัม5แล้วว่ะ โอ้
P90 เหมือน
ย
skin ใหม่เลย
โอ้ย
อ๋อแต่ซ้ำกันอยู่นี่ว่ะ
โอ้โหแม่งคือ14%เลย
อันนี้สวยกว่าอีก จิบจาด
<laughs> สองคิวนะเว้ยปืนจานอ่ะ วันนั้นอ่ะ โอ้ซ้ำเยอะอะ
โอ้ปืนทอง นี่ต้องเก่าๆอย่างนี้นี่เจ้โบราณโบราณ
<laughs>
สกอร์เปียน กีตาร์
อ๋อนั่นมันมีสอง
หามีสกินเฮียนี้เลยเหรอเนี่ย
<laughs>